Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับกระต่ายในป่ามหัศจรรย์ ณ ป่ามหัศจรรย์แห่งหนึ่ง มีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ท่ามกลางป่าเขียวขจี มีสองเพื่อนสนิทที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ หนึ่งคือสุนัขจิ้งจอกชื่อว่าฟ็อก และอีกหนึ่งคือกระต่ายชื่อว่าบันนี่ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทที่รักใคร่กันมาก ไม่มีใครคาดคิดว่า สัตว์ที่เคยเป็นศัตรูกันตามธรรมชาติ จะสามารถเป็นเพื่อนรักกันได้ แต่ฟ็อกและบันนี่นั้นแตกต่าง พวกเขาไม่เพียงแค่เป็นเพื่อน แต่ยังเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่อง ฟ็อกเป็นสุนัขจิ้งจอกที่ฉลาดหลักแหลม มีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ในขณะที่บันนี่เป็นกระต่ายที่ขี้เล่น และเต็มไปด้วยความรักต่อทุกสิ่งรอบตัว วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มาจากในถ้ำลึก ทั้งสองจึงรีบวิ่งไปดู และพบกับลูกเสือที่ติดอยู่ในหลุม
เราต้องช่วยมันออกมา
บันนี่พูดอย่างไม่ลังเล ฟ็อกพยักหน้าเห็นด้วย และทั้งสองก็ใช้ความสามารถของตัวเอง ช่วยกันขุดดินและก้อนหินออกจากหลุม จนกระทั่งลูกเสือสามารถขึ้นมาได้
ขอบคุณพระเจ้ามากนะ
ลูกเสือกล่าวอย่างตื้นตันใจ
ถ้าข้าไม่ได้พวกเจ้า ข้าคงไม่รอดแน่
ฟ็อกและบันนี่ยิ้ม และรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือลูกเสือ จากวันนั้น พวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของลูกเสือ ทั้งสามคนมักจะออกผจญภัยด้วยกันเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเล่นอยู่ในป่า พวกเขาได้พบกับกระรอกตัวหนึ่งที่กำลังหิวโหย และไม่มีที่อยู่อาศัย พวกเราสามารถช่วยอะไรเจ้าได้บ้าง ฟ็อกถาม กระรอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่บ้านของมันถูกทำลายโดยพายุใหญ่ และมันต้องหนีออกมาจนไม่มีที่อยู่อาศัย ฟ็อกและบันนี่จึงช่วยกันสร้างบ้านใหม่ให้กับกระรอก พวกเขาใช้เวลาหลายวันในการหาวัสดุและสร้างบ้านให้กระรอกอย่างประณีต กระรอกขอบคุณพวกเขาอย่างมาก และกลายเป็นเพื่อนใหม่ของพวกเขาอีกคน วันเวลาผ่านไป ฟ็อก บันนี่ ลูกเสือ และกระรอก กลายเป็นกลุ่มเพื่อนที่ใครๆก็อิจฉา พวกเขาช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหาร การสร้างที่อยู่อาศัย หรือการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในป่า แต่แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วป่า ว่ามีสัตว์ป่าที่ดุร้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในป่า และเริ่มล่าสัตว์ตัวอื่นทำให้สัตว์ทุกตัวต้องอยู่ในความหวาดระแวงและหวาดกลัว ฟ็อก บันนี่ และเพื่อนๆ ตัดสินใจที่จะหาวิธีจัดการกับสัตว์ป่าที่ดุร้ายนั่น เพื่อปกป้องป่าของพวกเขา พวกเขาเริ่มสำรวจและติดตามร่องรอยของสัตว์ป่าที่ดุร้าย จนกระทั่งพวกเขาพบว่ามันคือหมาป่าที่หิวโหย และถูกทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียว ฟ็อกและบันนี่รู้สึกสงสาร และตัดสินใจที่จะช่วยเหลือมัน พวกเขานำหมาป่ากลับมาที่หมู่บ้านของพวกเขา และดูแลมันอย่างดี หมาป่ารู้สึกขอบคุณ และสัญญาว่ามันจะไม่ทำร้ายสัตว์ตัวอื่นๆในป่าอีกต่อไป วันเวลาผ่านไป หมาป่าก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคน และป่ามหัศจรรย์ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ฟ็อก บันนี่ ลูกเสือ กระรอก และหมาป่าก็กลายเป็นกลุ่มเพื่อนที่แข็งแกร่ง และไม่มีใครสามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้ ในตอนจบของเรื่องนี้ ฟ็อกและบันนี่ได้สอนให้ทุกคนเห็นว่ามิตรภาพและการช่วยเหลือกัน สามารถทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและมีความสุขได้ ไม่ว่าสัตว์เหล่านั้นจะเป็นใครหรือมาจากที่ไหนก็ตาม แต่นี่ไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง เพราะในคืนหนึ่งที่มืดมนและฝนตกหนัก หมาป่าที่เคยสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายสัตว์ตัวอื่นๆ กลับมาแสดงธาตุแท้ของมัน มันเริ่มล่าสัตว์ตัวอื่นๆในป่าอีกครั้ง ทั้งฟ็อกและบันนี่พยายามหยุดมัน แต่หมาป่าได้กลายเป็นสัตว์ที่ดุร้าย และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ ฟ็อกและบันนี่จึงตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่ยากที่สุด พวกเขาต้องล่าหมาป่าเพื่อปกป้องเพื่อนๆและป่าของพวกเขา สุดท้ายพวกเขาก็สามารถจับหมาป่าได้และพามันออกจากป่านี้ไป ฟอกและบันนี่กลับมาพร้อมกับความเศร้าโศก แต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปกป้องเพื่อนๆและป่าของพวกเขา ในตอนนี้ป่ามหัศจรรย์ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ในใจของฟอกและบันนี่ พวกเขารู้ว่ามิตรภาพและความไว้ใจนั้นเป็นสิ่งที่มีค่า และต้องระวังให้ดี ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันฝาก